สวัสดีจ้า ยายทิพย์เอาข้าวมาให้สามสีมาให้ เจ้าลายกับเจ้าดำแล้วอยู่ไหนเนาะ สามสี มาเร็วมาเร็ว เดินหาเขาก่อนจ้ะทุกคน อยู่ไหนสามสีเอ้ย เอานู่นมาแล้วมาแล้ว เนี่ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เจ้านวลไม่อยู่นะคะ เจ้านวลเอาไปหาหมอ คนที่เขามีแมวเขา บอกว่าเอามาจะเอาไปหาหมอให้ก็เลยเอาไป ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เจ้านวลไม่อยู่จ้ะ มานี่มา มานี่มา นี่จ้ะ ทุกคน นี่ เจ้าลาย เอาลายเอา ปาน เขามีปานอยู่หน้าตั้งชื่อเขาว่าเจ้าลายเจ้าปานนี่แหละเจ้าเนี่ยเนี่ย มากิน ข้าวกับไก่ทอดจ้ะ เอา จะกินตรงไหนก็กิน อย่าวิ่งสวนกันไปวันนี้มีอยู่เท่านี้แหละจะไปไหนหมดไม่รู้ ยายทิพย์มารอบค่ำ โน่นยายแมว ยายแก่คุณป้าแมวมาแล้วนน เดี๋ยวยายทิพย์เอาข้าวให้ ป้าแมวเขาก่อนนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นแมวแก่ก็มาขอกินทุกวันแหละ อย่าไป ลายอย่าไปยุ่งกับเขาหนูมากินของหนูเนี่ยเอา สามสี สำลี เจ้าดำ คุณป้า ไอ้ลาย ไอ้ลายหรือไอ้ปานนี่แหละ จะเรียกเขายายปานยายลาย เอาลูกอ่ะ เขาไม่ชอบใส่กระถางใส่ถาดเขาชอบกินใส่พื้น กินเลยลูกกิน วันนี้ยายทิพย์อุตส่าห์เอาไก่มาให้เขา ไก่ใส่ข้าว ไก่ใส่ข้าว ไก่ทอด กินให้อิ่มนะลูกนะ เดี๋ยว เราก็ไม่ชอบกินใส่นั่น ก็ชอบกินใส่พื้น ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นเลย เขากลัว เอาลูก อ่ะ กินตรงนั้นเลย เอาดำ กินดำ กินเลยค่ะ กินให้อิ่มนะ ตอนเช้าเขาก็ได้กินอิ่มแล้วอย่างนี้แหละ ถ้าได้กินตอนเช้าด้วย ตอนเย็นก็จะกินน้อย กินด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เวลาฝนตกก็หาที่หลบเอานะลูก แม่ไม่ได้มากางร่มให้ เขาเอาตัวรอดได้อยู่หรอกจ้ะ เจ้านวลไม่อยู่ เจ้านวลจับใส่ตะกร้าไปให้คนนั้น ร้านค้าเขาเอาไปหาหมอให้ เขาไปหาหมอให้จ้า เจ้านวล เดินไปถามเขาแล้วเขาบอกว่า เอาไปบน อยู่โรงพยาบาลอยู่ มีคนเขาสงสารเขาเลยเอาไปหาหมอให้จ้ะ เอากินลูกกิน แม่จะไปแล้วนะ แม่จะไปแล้ว นี่เขาชื่อเจ้าลายเจ้าปาน กินให้อิ่มนะลูก แม่ไปก่อนเด้อ ไปก่อนนะคะทุกคน เอาข้าวมาให้เขาแล้ว จะมืด จะรีบกลับจ้ะ ทั้งห่วงเขาทั้งจะรีบกลับบ้าน ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะสามสี กินเร็วๆ กินให้อิ่ม เดี๋ยวฝนจะตก แม่จะไปแล้ว ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า